สิบ อันดับเนื้อสัตว์ที่มนุษย์กินมากที่สุด ถ้าได้ดูแล้วบางชนิดอาจทำให้ทุกคนอึ้งเลยทีเดียว ย้อนกลับไปเมื่อ สองจุดห้า ล้านปีก่อนในช่วงยุคหินเก่า การกินเนื้อสัตว์ในช่วงแรกไม่ได้กินกันอย่างเป็นระบบเหมือนทุกวันนี้ แต่กินเพียงเพื่ออยู่รอดซะส่วนใหญ่ จะกินจากซากสัตว์ที่ตายไปแล้วเท่านั้น อันดับที่สิบ เนื้ออูฐบริโภคประมาณ ห้าแสน ตันต่อปี เนื้ออูฐได้รับความนิยมในบางพื้นที่ของตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ โดยเฉพาะที่มีอูฐเป็นสัตว์เลี้ยงสำคัญ เช่น ซาอุดิอาระเบีย หรือว่าอียิปต์ เนื้ออูฐมีรสชาติที่เข้มข้นและนุ่ม เนื่องจากเป็นสัตว์ที่ปรับตัวได้ดีในสภาพอากาศที่ร้อน อันดับที่เก้า เนื้อม้าบริโภคไปถึง หนึ่ง ล้านตันต่อปี ถึงแม้ว่าเนื้อม้าในหลายประเทศจะไม่ได้รับความนิยม แต่มันยังคงได้รับความนิยมในบางประเทศ อย่างเช่นฝรั่งเศสและอิตาลี รวมถึงญี่ปุ่น เนื้อม้าค่อนข้างนุ่มและมีรสหวาน บางครั้งจะถูกนำมาใช้ในอาหาร อย่างเช่นสเต็กม้า หรือผลิตภัณฑ์ที่แปรรูป อย่างเช่นไส้กรอกม้า อันดับที่แปด เนื้อแพะ บริโภคประมาณ ห้า ล้านตันต่อปี เนื้อแพะเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมในบางประเทศในเอเชียและแอฟริกา โดยเฉพาะในประเทศอินเดีย ปากีสถาน และบางประเทศในตะวันออกกลาง เนื้อแพะมีรสชาติอ่อนกว่าเนื้อวัว และไม่มันเท่าเนื้อวัว มักใช้ในการทำแกงหรือว่าสตูเป็นหลัก อันดับที่เจ็ด เนื้อเป็ดบริโภคประมาณ ห้าจุดห้า ล้านตันต่อปี เนื้อเป็ดมีรสชาติที่เข้มข้นและมีกลิ่นหอม เป็ดมักถูกใช้ในการทำอาหารจีน เช่น เป็ดปักกิ่ง หรืออาหารฝรั่งเศส เช่นเป็ดอบ เนื้อเป็ดมีไขมันที่สูง และมีรสชาติที่แตกต่างจากเนื้อสัตว์อื่นๆ โดยเฉพาะในส่วนหนังของเป็ดที่มีรสชาติอร่อยและกรอบมาก อันดับที่หก เนื้อแกะบริโภคประมาณ สิบ ล้านตันต่อปี เนื้อแกะได้รับความนิยมในหลายประเทศ เช่น กรีซ หรือออสเตรเลีย เนื้อแกะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์และเหมาะกับการปรุงด้วยเครื่องเทศที่จัดจ้าน เนื้อแกะมีไขมันและโปรตีนที่สูงมาก จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ อันดับที่ห้า เนื้อสัตว์แปรรูป บริโภคประมาณ เจ็ดสิบ ล้านตันต่อปี เนื้อสัตว์แปรรูป เช่น ไส้กรอก แฮม เบคอน เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในทั่วโลก โดยเฉพาะในอาหารเช้า และเป็นส่วนประกอบในอาหารจานด่วน ผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถหาซื้อได้ง่าย และมีอายุเก็บรักษาได้นาน อันดับที่สี่ เนื้อวัว บริโภคประมาณ เจ็ดสิบ ล้านตันต่อปี เนื้อวัวได้รับความนิยมแบบตะวันตก เช่นสเต็ก เบอร์เกอร์ หรือบาร์บีคิว ซึ่งมีรสชาติที่เข้มข้นและหลากหลาย ส่วนของเนื้อที่นิยมมากที่สุดก็คือ ซี่โครง สันใน เนื้อสันคอ หรือเนื้อสะโพก เนื้อวัวเป็นแหล่งโปรตีนที่สูง และมีไขมันหลากหลายประเภท ทำให้เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตและการพัฒนาของร่างกาย แต่มักจะมีไขมันสูงกว่าเนื้อชนิดอื่นๆ อันดับที่สาม เนื้อหมู บริโภคประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านตันต่อปี เนื้อหมูเป็นเนื้อที่นิยมมากในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศจีนและในเอเชียตะวันออก เนื้อหมูสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ไส้กรอก แฮม หมูยอ หมูหยอง หรือว่าหมูกรอบ ทำให้เนื้อหมูเป็นอาหารที่มีความหลากหลายในการบริโภค นอกจากนี้ยังสามารถนำไปทำอาหารจานหลัก เช่น ขาหมู ต้มยำหมู หรือผัดพริกหมู อันดับที่สอง เนื้อไก่ บริโภคประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านตันต่อปี ไก่เป็นเนื้อสัตว์ที่นิยมสูงที่สุดในโลก เนื่องจากเป็นแหล่งโปรตีนที่มีราคาถูก และสามารถปรุงอาหารได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการทอด ต้ม ย่าง หรือการทำอาหารประเภทซุป ไก่ยังเป็นอาหารประเภททางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการควบคุมอาหารที่มีไขมันต่ำและมีโปรตีนสูง เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัย อันดับที่หนึ่ง เนื้อปลาบริโภคประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านตันต่อปี เนื้อปลามีความหลากหลายอย่างมาก มีทั้งปลาแซลมอน ทูน่า ปลากระพง และปลาชนิดอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงสัตว์น้ำต่างๆด้วยนะครับ คุณค่าทางโภชนาการสูงมาก เป็นแหล่งโปรตีนที่ดี และมีกรดไขมันโอเมก้าสาม ซึ่งดีต่อสุขภาพหัวใจและสมอง การบริโภคเนื้อปลามีความนิยมสูงในประเทศที่ติดกับชายฝั่งหรือว่าทะเล ประเทศที่นิยมทานอาหารทะเลอย่างเช่นญี่ปุ่น สแกนดิเนเวีย และในบางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสัตว์ที่มนุษย์เรากินมากที่สุดในโลก บางอย่างนี่ทำให้ผมอึ้งไปเลยนะครับ อย่างเช่นเนื้อม้านะ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าคนเรากินม้ากันด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบกินเนื้อไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ช่วยคอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะครับ และสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้สมองบวมขอลาไปก่อนนะครับทุกคน แล้วไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ